สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ตอนเช้านะคะเวลาตอนเช้าเรากินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเราก็มาเดินหาดพัทยานะคะก็ฝนก็ยังตกปล่อยๆนะคะเนื่องจากมาหน้าฝนนะคะ ก็ในในฝนจะตกก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะแต่ละคนโนเล่นน้ำทะเลเปียกกันหมดเลย นี่นะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พี่เนย ได้มาทะเลนะคะก็ นนเพลินอยู่คนเดียวนะมีร่มอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นตักบอลเฮ้ย <laughs> ก็เมื่อวานมาถึงนี่นะคะพี่เนยก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนื่องจากแกยังไม่เคยมาทะเลนะคะนี่เป็นครั้งแรกของพี่เนยนะคะก็ ขอให้แกมีความสุขเยอะๆนะคะแล้วก็เพราะแกเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปทั้งวันเลยโอ้โห นี่เห็นอะไรก็แปลกใหม่ไปหมดเลยค่ะโอ้นู่นขึ้นสัตว์ป่ามาตัวใหญ่มากเลย นู่นตอนเช้าๆนะคะมันขึ้นมาถึงนี่เลย นี่นะคะกะว่าจะไปแหลมบริหายนะคะแล้วก็ว่าจะไปเที่ยวพัทยาใต้นะคะแต่ขับมาโน่นสู้ชีวิตกันมากฝนตกแล้วก็ไม่รู้จะไปนั่งไหนนะคะ มาแล้วก็กลับ <laughs> วนกลับไปที่หอพักนะคะเดี๋ยวไปเล่นน้ำที่หน้าหอพักดีกว่านะคะ
เลี้ยวขวาไปยังซอยบัว
นี่นะคะก็ตอนกลางวันนะคะเราก็ได้มาเล่นน้ำนะคะนู่นครั้งแรกที่ใส่บิกินี่นะคะก็ มาทะเลทุกครั้งไม่กล้าใส่เลยนะคะอันนี้คือครั้งแรกเพราะว่ามีเพื่อนใส่อยู่นะคะเออมาทุกรอบคือแบบมากับแฟนนะคะก็ไม่กล้าใส่นะคะ นี่วันนี้เราเล่นน้ำกันค่ะ อาหารเราขึ้นมาเรียบร้อยนะคะก็เราได้ขึ้นมาแล้วนะคะอ๋อเลยลงน้ำมาแล้วนะคะดีใจจนพูดผิดเลยนะคะนี่มีลูกโป่งด้วย อ่าเดี๋ยวเรียกพี่เนยลงมาเล่นด้วยนะคะก็คือร้านเขาแต่งเป็นวิวสวยนะคะเป็นวิลล่าวิวเอ่อวิลล่าที่แบบว่าเป็นบ้านเป็นหลังนะคะแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวนะคะแล้วก็สามารถแบบได้ feel แบบว่ากินเหล้าอะไรด้วยแบบในร้านอาหารนะคะก็คือดีมาก อ่า นี่นะคะมาเมื่อวานก็คือปิดนะคะตอนนี้ก็คือมากลางวันเลยมาเช้าๆเลยนะคะเพราะว่าที่นี่คือขายทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไป ไปดูสินค้าก่อนนะคะว่าเราอยากกินอะไรนะคะ หอมมาก
หนึ่งใบยิ่งช็อปเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมากยิ่งขึ้นมาฟิน
นี่นะคะก็พาพี่สาวมาเดินด้วยนะคะวันนี้เมื่อวานมาถึงนะคะแกไม่ได้มานะคะเนื่องจากเหนื่อยก็พักผ่อนก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเดินซื้อสินค้ากันค่ะ ตอนนี้ก็ได้สั่งส้มตำนะคะสามอย่างแล้วก็คอหมูย่างไส้ย่างนะคะตอนนี้กำลังนั่งรอกับข้าวนะคะเดี๋ยวเอากับข้าวเสร็จเราจะเอาไปนั่งกินที่ชายหาดนะคะวันนี้ก็จะนั่งกินแล้วก็ฟังเสียงคลื่นซัด ทั้งคืนเลยค่ะ นี่นะคะ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน
เป็นลุงไอ้สมพงษ์โดนแล้วอ่ะเออ แต่พระอาทิตย์มันตกจ้า เป็นถ้าปกติถ้าหน้ามันจะลงนี่พระจันทร์มันต้องขึ้นผูแปรมาแล้ว
นี่นะคะ หนูเขาก็นั่งกินข้าวไปด้วยชมวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ
เบียร์นี่แก้วน้ำอ่ะแก้วเรา กำกำ
เด็กๆก็เล่นทรายแบบสนุกสนานเลย
เอากล่องแล้วเลย เข้าพร้อมตัวกล่องใช่ไหม ปลาหามากันเข้ากันน้ำตากฝนกันก่อน
นี่กินข้าวค่ะ
ยังได้กินข้าวสักคาบเลยครับ
ก็ได้ สี่กล่องกันเลยแถมกินน้ำเลย พร้อมเลย
ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ดันช่องหนูให้วิวมันไปได้ไกลนะคะ ช่วงนี้ก็วิดีโอหนูก็จะมีวิวหลักพันนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็แค่หลักร้อยเองนะคะ หนูเห็นแล้วหนูดีใจมากนะคะ เป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดสำหรับหนูเลยนะคะ เห็นแล้วมีกำลังใจที่อยากจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากให้พี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้หนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ